สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนซี่ก็ได้เลิกเปิดรายการแนนซี่แซ่บเว่อร์และวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ได้ทำขนมจีนน้ำยา ปลาร้านะคะสูตรแนนซี่แซ่บเว่อร์เพื่อจะแจกแม่บ้านและรปภที่ห้างอิมพีเรียลชั้น 5 นะคะลาดพร้าวค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่เบิร์ดแนะนำตัวหน่อย
ค่ะก็ เรียกพี่เบิร์ตง่ายๆนะคะพอดีคุณแนนซี่ก็รู้จักกันดีบอกว่าพี่หนูอยากจะทำ
ค่ะ
อาหารเลี้ยงแม่บ้านรปภก็เลยรับอาสาเป็นเจ้าภาพนะคะ
ค่ะ
ช่วยคุณแนนซี่ทำขนมจีนน้ำยาขนมจีน
ค่ะคุณพี่เขาน่ารักแล้ว
ป่า
วันนี้เราก็จะมีสาธิตส้มตำตอนท้ายๆ
ส้มตำ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะคุณแหม่มจากบริษัทอะไรคุณแหม่มสวัสดี
สวัสดีค่ะ จากน้ำดื่มโคเวนะคะ
อ่ะคุณแหม่มแนะนำ ซึ่งเอาน้ำดื่มมาบริจาค
โคเวมาบริจาค100 ขวดนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ติดต่อโคเวที่เบอร์อะไร
095-468-1991 นะคะ
ค่ะมากับพี่อะไรเอ่ย
มากับพี่หญิงนะคะ
ค่ะอ่ะไหนๆวันนี้เราเปิดรายการแล้วเรามาดูซิอ้าวพี่ยืนข้างนู้นเลยอ่ะมาดูน้ำยา อันนี้คือน้ำยาปลาร้า
น้ำยาป่า ปลาร้าจ่าวิรัตนะคะใส่
แนนซี่แซ่บเวอร์
ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะแจกแม่บ้าน
ค่ะ
อันนี้ขนมจีน
อันนี้ก็เป็นขนมจีน อันนี้เป็นเส้นหมี่
แล้วก็นี่มีน้ำยา
น้ำยากะทิ
กะทิแถมมาด้วย
ค่ะแล้วก็มีเส้นหมี่ไว้ทานกับส้มตำ
อันนี้เดี๋ยวเราจะแจก
ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวส้มตำเนี่ยเดี๋ยวพวกเราสามแม่ครัว <laughs> นะอ่ะไหนๆมาแล้วมานี่เลยตามมาเลยอ่ะสวัสดีค่ะนี่อันนี้ของใครคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แนนซี่จ้า เดี๋ยวนะคะ
อ่ะอันนี้เบนจาออยเดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่า
ของเบญจออยค่ะ
รู้สึกไฟมันจะดูดีหน่อย
ได้เลยค่ะ
อ่ะน้องไข่แนะนำค่ะ
วันนี้นะคะเรามีคุณหมอเป็นแพทย์แผนจีนค่ะพี่แนนซี่จ๋า
ค่ะคุณหมอมา
จ้านี่เป็นแพทย์แผนจีนค่ะน่ารักน่ารักคุณหมอกาแฟ
ค่ะ อ่า
เป็นหัวหน้า
อุ๊ยอยากทานกาแฟ
อุ้ย
<laughs> พูดเล่น
ชื่อกาแฟ
พูดเล่นอ่ะ
เป็นแพทย์แผนจีน
พี่เปียกพี่เบิร์ดมาตรงนี้อ่ะ
นะคะเป็นทีมสหการแพทย์คลินิกของเวลเนสเอเชียของเราค่ะเป็นทีมวิชาการเป็นหัวหน้าทีมวิชาการด้วยนะจ๊ะ
จ้า จ้า แล้วตัวขายดีไหมวันนี้
และ ตัวขายดี คุณแม่กำลังได้รับการดูแลแบบคำแนะนำการดูแลสุขภาพนะคะ
คุณแม่กำลังนั่งศึกษา
ด้วย ธรรมชาติด้วยธรรมชาติคุณแม่ดีไหมวันนี้ได้ลองตรวจหลอดเลือดแล้วดีไหมดีมากเมื่อกี้ยังแนะนำกันไม่เสร็จนะคะ
คุณแม่ดีไหม อ่ะตัวมีอะไรบ้างตัวแนะนำไข่
ตอนนี้เรามีน้ำมันสกัดเย็นเลยค่ะเป็นเบญจออยค่ะ10
ค่ะ
ชนิดตัว softgel อยู่ในนี้เลยค่ะพี่แนนซี่จ๋า
ทานได้ไหม
ทานได้ นะคะ
เอาน้ำมาหน่อยซิโคเว
เอาน้ำมาหน่อย เนี่ยแหละค่ะอันนี้ยังไม่เปิดได้เลยเปิดให้เลยเปิด
อ่ะ พี่ทานแล้วพี่จะตาย
ลองชิมไหมคะลองชิมไหมคะ
เปิดเลย
อ่ะ
ชิมได้เลยจ้ะ
ทานได้เลยไหมคุณหมอ
ได้แม่ลอง
แก้
ทาน
เลย
เลย
เลยนะ
ทานแล้วแก้ใจง่ายป่ะ
นิดนึง ของเราจะดูแลหลอดเลือดเลยนะคะเป็นลดไขมันตัวร้ายค่ะไปเพิ่มไขมันดีได้ 52%
ทานไปแล้วนะ
ใช่ความดันดีขึ้น
ยังมีชีวิตอยู่นะคุณแม่หนูอะ
นะคะเบาหวานดีขึ้นในขณะเดียวกันตับไตดีขึ้นด้วยนะจ๊ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เพราะนั้นดูแลหลอดเลือดยกให้เราจ้ะปรับเลือดได้คือปรับสุขภาพดีมีออร่าสวยๆแบบนี้เลย
จ้ะ อ่า อ่ะแล้วมีอะไรต่อ
เนาะ mouth spray เลยค่ะ
อ๋อที่เมื่อกี้โอ้ยนี่ดีมาก
เมื่อกี้ให้ไปแล้วนะจะ
ฉีดปุ๊บหายปั๊บอ่ะ
ดีมากไหม มันคือยา antibiotic ธรรมชาติหรือยาปฏิชีวนะธรรมชาติแต่ใช้กับ
โพบริส
ช่องปากช่องคอแผลในปากร้อนในรู้เรื่องวันแรกเลยพี่แนนซี่เจ็บคอบล็อกเชื้อในช่องปากช่องคอต้องยกให้เขาเลย
เออ รู้เรื่องเลย อ่ะ
นะคะโปรโมชั่น
ต่อไป ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ตอนนี้ซื้อ ถ้าซื้อ1ขวดนะคะปกติมัน180 วันนี้ให้150
อ่า
บาท
เออนาที
นะคะ
50 บาทเห
ทอง
นาทีทอง
รอคะ
ใช่
ถามพรีไบโอติกซะหน่อยเนาะ
พรีไบโอติกอ่ะ
เพราะของเขาเป็นมาแรง
แล้วแสงเสริงมันเข้าหน้าเราไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิมาแรงแซงทางโค้ง
แสงก็ไม่มีเลยผอขาแม่บ้านรปภอยู่ไหน
ใช่ ไม่เป็นไรจ้ะนะพี่แนนซี่คะเราได้ทุกเรื่องเพราะเราแซ่บเวอร์
อ่า อ่าผอมาแซบเบอร์หน่อยเร็วอ่า
โอเค ใช่ จ้ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะมันเป็น
สวัสดีกำลังถ่าย
ค่ะ
ตัวเปลี่ยนสุขภาพ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราใช้สามโปรไบโอติกไปเลย
ใช่
3ไบโอติกเนาะคุณหมอเนาะ
จ้ะ
พรีไบโอติกค่ะโปรไบโอติกค่ะโพสไบโอติกคุณหมอคะมันดียังไงคะต้องให้ยกให้หมอแปล
จ้ะ จ้ะ เอาคุณหมอมาเลยเดี๋ยวชิมต่อ
ครับตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวที่มีโพสไบโอติกนะครับโดยปกติเนี่ยจะมีพรีไบโอติกโปรไบโอติกก็คือ
ค่ะ
มีเชื้อแล้วก็มีอาหารของเชื้อแต่ตัวนี้จะมีโพสไบโอติกก็คือ
จ้ะ สารดี
ผลผลิตจากเชื้อขึ้นมา
อืม
จ้ะ
ซึ่งปกติแล้ว ยังไม่มีใครทำในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ รา
ซึ่งเป็นเจ้าแรกนะครับ
ใช่อ่ะ
คา
เท่าไหร่
วันนี้
ถ้าแบรนด์อื่นนะ
เท่าไหร่คะวันนี้โปร
ซองละ 140วันนี้เราเหลือ40 บาทต่อซอง
40 บาทต่อซอง
ใช่ 7 วันรู้เรื่องอุจจาระนิ่มสี
ดีท็อกลำไส้
ดีมาก
อ่ะต่อไป
โอเคถ้าต่อไปเป็นตัวไหนดีคะพี่หนุ่ยจ๊ะ
เบจออยทานไปแล้วเมื่อกี้
ถ้าเป็นเอาแค่นี้พอ
อ่ะเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรค่ะ063ค่ะ4498953ใครบอกว่าวันนี้เราโปรด้วยนะ
เออมีอะไรบ้าง
ตัวนี้นะคุณหมอเพิ่มเติมหน่อยตัวเป็นจะออย
เฮ้ยตัวนี้ดีมากเลยอ่ะ
ไขมันสกัดเย็น
ไขมันสกัดเย็น
ครับตัวนี้จะเป็นไขมันดีนะครับที่
จ้ะ
สกัดมาจากธรรมชาตินะครับซึ่งจะ
จาก 10
อ๋อ
เป็นพวก
ชนิด
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยลดการอักเสบของตัวหลอดเลือดของเรานะครับ
เท่า
ค่ะ
ซึ่งเป็น
ไหร่
ปกติ390วันนี้เหลือ300ใช่
300วันนี้นาทีทองนะคะก็เดี๋ยว
แต่ถ้าซื้อ 2เหลือ580
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
ตอนนี้ก็น้องไข่สัสิพัฒน์
ค่ะจากเวลเนสเอเชีย
นะคะแห่งเวลเนสเอเชียซึ่งเราจะมาเป็นพิธีกรกันในรายการ แนนซี่แซ่บเว่อร์
ค่ะ
ซึ่งเราออกอากาศทั่วโลกเนาะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่แนนซี่ค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับขอคุยกับคุณแม่ก่อน
น้องแหม่มมานี่เลยอ่ะพิธีกรนำเลย อ่ะคุณแม่อ่ะ